สวัสดีค่ะทุกท่านตอนนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปบุกบ้านพบกับผู้ใช้สินค้าผลิตภัณฑ์จาก FitS กันจริง ๆ ค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าวันนี้เราจะไปเจอใครตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ฝ้ายใช่ไหมคะ
โอเค อันนี้ฮันเตอร์นะคะมาจากทาง FitS วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์สะดวกไหมคะ
ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ
ขอเข้าไปข้างในได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพูดคุยกับผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์จากทาง FitS กันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฝ้ายนะคะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวให้ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแนะนำตัวกันสักนิดนึงค่ะ
ตอนนี้ฝ้ายนะคะอายุ สี่สิบ ปีแล้วค่ะ แล้วขณะนี้นะคะใช้เวลาอยู่กับที่ออฟฟิศนะคะบ่อยมากนะคะ แล้วก็ครอบครัว เมื่อเห็นหุ่นตัวเองเนี่ยเราก็ไม่คิดว่าเลยว่าเราเราจะอ้วนได้ขนาดนี้นะคะ ตอนเป็นสาวๆนี่คือยังหุ่นดีมาก ใส่เสื้อผ้าได้แบบว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะฝ้ายเนี่ยเวลาส่วนใหญ่เนี่ยก็ดูแลลูกนะคะ และไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเองเลยนะคะ เลยดูเหมือนว่าไม่มีเวลาแบบว่าได้ออกกำลังกายหรือได้หาอะไรที่ช่วยให้หุ่นเราฟิตตลอดเวลา
ต้องถามพี่ฝ้ายว่าก่อนหน้าที่จะมารู้จักกับ FitS เนี่ยเคยประสบปัญหาอะไรมาก่อนบ้างคะ
ฉันมีแนวโน้มที่จะอ้วนเนื่องจากกรรมพันธุ์นะคะของพ่อแม่ ดังนั้นฉันจึงมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการที่จะลดน้ำหนักจริงๆนะคะ ไขมันที่สะสมในร่างกายก็จะแข็งแรงมากและเผาผลาญได้ยากมากๆเลยค่ะ ฉันตัดสินใจลองชาและยาลดน้ำหนักนะคะ ถึงแม้แต่จะงดอาหารก็แล้วนะคะ น้ำหนักเนี่ยลดได้เร็วขึ้นจริงๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ ทำให้ร่างกายเนี่ยอ่อนเพลียและกับเก็บน้ำและวิงเวียนศีรษะมากขึ้นด้วยนะคะ บางทีนะคะก็ปวดท้องเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ วิงเวียนศีรษะเป็นลมบ่อยนะคะ ทุกครั้งในการทำงานหนักเลยค่ะ แต่หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ FitS นะคะ ชีวิตก็เปลี่ยนไปนะคะ หลังจากใช้ไปหนึ่งเดือนเนี่ยน้ำหนักลดลงนะคะ และไม่เหนื่อยมากนะคะ น้ำหนักลดลงไปถึง สาม กิโลกรัมเลยค่ะ เมื่อเจาะลึกลงไปนะคะ ได้เรียนรู้ว่านม protein ลดน้ำหนักของ FitS Organic นะคะ ในประเทศไทยนี้มีประสิทธิภาพถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ มี สาม สรรพคุณหลักเลย ลดน้ำหนักนะคะ บำรุงผิวพรรณและให้พลังงานแก่ผู้ใช้อีกด้วยค่ะ protein พืชนะคะ ถึง สี่ ชนิดเลยนะคะ ช่วยให้อิ่มท้องอยู่เสมอนะคะ และลดความอยากอาหารด้วยนะคะ ยังไม่พอนะคะ แถมยังช่วยเผาผลาญพลังงานจากไขมันอีกด้วยนะคะ ทำให้สารอาหารในร่างกายนะคะ แข็งแรงมากขึ้นนะคะ มีพลังงานมากขึ้นในการทำงานและการออกกำลังกายด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ FitS ยังมีผสมผสานกับเทคโนโลยี Syrnic นะคะ ช่วยให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมออกซิเจนนะคะ ได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ และให้ออกซิเจนนะคะ แก่ปอดและเลือดนะคะ ทำให้ดูดซับโลหะหนักนะคะ ช่วยให้ร่างกายเนี่ยขับสารพิษออกได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่อื่นเนี่ยไม่มีเลยนะคะ นอกจากนี้ FitS ยังได้รับการรับรองจาก เอฟ ดี เอ นะคะ สหรัฐอเมริกาเพื่อความปลอดภัยในร่างกายในการบริโภคอีกด้วยค่ะ
โอ้โห พี่ฝ้ายก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่ลดน้ำหนักได้เยอะขนาดนี้ วันนี้เนี่ยแอบดูสวยขึ้นมากๆเลยค่ะ และถ้าพี่ฝ้ายเนี่ยอยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ให้กับคนที่กำลังมีปัญหาน้ำหนักเกินนะคะ หรือว่ามีปัญหาเรื่องระบบเผาผลาญเนี่ยอยากจะแนะนำยังไงบ้างคะ
ทุกวันนี้นะคะ พี่ดื่มนมวันละสองแก้วนะคะ หลังออกกำลังกายทั้งเช้าและบ่ายเลยนะคะ ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญได้ดียิ่งขึ้นนะคะ และรู้สึกอิ่มนานด้วยนะคะ โดยที่ยังได้รับสารอาหารที่เพียงพอสำหรับการทำงานและทำกิจกรรมต่างๆ ตลอดทั้งวันของพี่เลยค่ะ พี่ลดน้ำหนักนะคะ สามกิโลกรัมในระยะเวลาเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นนะ ร่างกายเนี่ยยังเต็มไปด้วยพลังงาน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพี่มากๆนะคะพี่จะใช้ FitS ต่อไปในอนาคตเพื่อน้ำหนักที่ต้องการและสุขภาพร่างกายที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
ที่ว้าวไปกว่านั้นนะคะ พี่ฝ้ายต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ของทาง FitS เนี่ยใครที่มีภาวะเสี่ยงที่จะเป็นโรคอ้วน หรือว่าไขมันอุดตันในเส้นเลือดเนี่ยก็สามารถทานได้นะ มีทั้งอย.ที่รับรองจากประเทศอเมริกา และที่สำคัญตัวสารสกัดตัววัตถุดิบของเขาเนี่ยส่งเสริมให้ร่างกายแข็งแรงสารอาหารเต็มเปี่ยมไปเลยค่ะ
หากคุณกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดน้ำหนักนะคะ ที่เชื่อถือได้นะคะ ลอง FitS นะคะ แล้วจะไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าคุณไม่ลดน้ำหนักแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณสวยขนาดไหนนะคะ ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ยังช่วยประหยัดเวลาและความพยายามอย่างมากเลยนะคะ ฉันหวังว่าคุณจะบรรลุผลลัพธ์ได้อย่างดีเยี่ยมเหมือนกับดิฉันนะคะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ฝ้ายมากๆเลย ที่มาแชร์ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมให้ทุกท่านได้ฟังกันในวันนี้ค่ะ ถ้าหากว่าใครนะคะกำลังประสบปัญหาเดียวกันกับพี่ฝ้ายเลย น้ำหนักขึ้นอ้วน และก็ไม่มีเวลาที่จะลดน้ำหนักนะคะ แนะนำเลยค่ะ อยากให้คุณลองเปิดใจทานผลิตภัณฑ์ของทาง FitS นะคะ เพราะว่าเราอยากให้คุณได้ใช้ชีวิตที่มีสุขภาพดีในทุกๆวันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย